มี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 แท้โอ้ โอ้
โอ้ เมืองฮอน สบายด
สบายดี
ี พ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้มาอยู่กับรายการ
หาได้และกินเลย
หาได้กินเลย
วันนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องไปสอกหาหน่อเนาะ
ไปหาหน่อใหม่เนาะอยู่อยู่เทิงภูนี่แหละ
อยู่เทิงพุ่น
อยู่เทิงภูนี่
โอ้ยย่างขึ้นผู้ซ้ำนี่กะเมื่อยละ
เมื่อยละ
หอบละ <laughs> จักสิได้บ่ได้บูไปไปนำกันไปส้มนำกัน
ไปทุกคน อันนี้ก็ฮอดวันพักผ่อนเนาะเมื่อย
ย่างมาประมาณสองร้อยเมตร อ้อเท่าเมื่อยขึ้นผู้มา
พอดีพอดีเรามาอยู่กับป่านอนเนาะไฮไลท์มันอยู่ข้างล่างเขานี่แหละเพราะว่าเขาจะเริ่มต้นห้านอจาก
อยู่เทิงนี่
วันนี้ลงวันนี้ขึ้นเบื้อเนาะ มันจะมีมากมายละลายแบบใหม่มากมายธรรมศาสตร์อันนี้ก็คือ มักแฟนป่าเนาะมักแฟนป่าใช่ป่ะ เขาเขาสิกินได้หรือบ่ได้เขาก็บ่บ่เคยถามเขาถ้าเป็นมักแฟน
แต่ว่ากินบ่ได้
ของแท้จะกินได้เนาะ คม
กินบ่ได้แต่ว่า
คมเป็นมักมักแฟนป่า
แต่ว่ากินบ่ได้ มันคมหรอกินบ่ได้มันยังคม เขาหลุดสอกเขาสอกมันก็ล้าน เออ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 แต่ที่นี่บ่เป็น ที่หานอกก็มีแต่เคลียร์แล้วนี่แหละเคลียร์ไปสอกเบิ่งปลามันมีปลาบ่
น้องมันอยู่อยู่นี่ไป
มันบ่มีไปสอกวันใหม่
ป่านอนแบบนี้เนาะเขาจะก็จะหลุซอกหมดละขุดหมดละแค่นี้นะ แบบนี้เขาจะขุดหมดละ เขามาน้ำลังเขาเนาะจักจักสิได้เนาะไปกินมื้อแรงนี่ ได้หรือบ่ได้ก็ติดตามไปเนาะ อันนี้เขาก็มาหอดบันก็ก็ไม่สร้างเนาะเขาสิทดลองขุดเบิ่งว่ามันสิมีเนาะหรือบ่มี เพราะว่าเขาเห็นมันตุ้นๆอยู่แถวนี้เนาะ นี่ ทุกคน เห็นแล้วเห็นแล้วทุกคน นี่ นี่คือหน่อไม้หน่อไม้สร้างเนาะ มันจะประมาณนี้แหละเพราะว่าตัวนี้มัน บ่บ่งามปานใดเถอะ ถ้าสิมาเอาเลยเนาะ
ทำการขุดเอาเลย เอาเลย
ขุดหน่อเลยเนาะ
โอ้ ทั้งคอยบ่มีไว้ล่ะ
เอาเอาเอามีดคมๆมา นี่ปาดเอาเนาะ
อ่ะ
เพราะว่าหน่อหน่อไม้ชนิดนี้ มันจะหวานเนาะถ้าเป็นหน่อไม้ดินนะแต่ว่าตัวนี้มันจะออกในหนึ่งแหละมันจะกินบ่ได้แต่ว่า อยู่ในดินเฮากินได้เลยนะมันหวาน
กินแบบสดๆ
เออแต่ว่าซ้ำนี้ก็กินได้เนาะ มันเป็นหน่อกรอบๆงามๆนี่ทุกคน อันนี้อันนี้เป็นต้นนอที่เขาเจ้า ยังบ่ทันได้ขุดเนาะเพราะว่า เฮาสิมาเบิ่งบอนดินแตกขาบ ดินแตกขาบมัน มันจะอยู่ไกลสักหน่อยนะ
โอ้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 เกือบเกือบเกือบเนาะเห็นนอนแหละ
นี่
เออ
แบบนี้ ก็เป็นหน่อ ไม้ที่ว่าอยู่ไกลจากต้นเนาะต้นตัวนี้นะ อ่าแล้วพอเฮาจะขุดเบิ่งเนาะ อู้ สวยสวยงามเนาะหน่อนี่นี่นะ แต่ว่ามันหักบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่างาม งามสุดยอดเนาะ นี่ ทุกคน เบิ่งเลยเนาะ อืม งามอีหลี เห็นบอกทุกคน สุดยอด แซ่บๆมาแรงโหลดเห็ดเห็ดนอกแกงกินเนาะ สุดยอดเนาะ
มามามาทุกคนมาเบิ่งนอตรงนี้โอ้โทษมันดอกมันก็ใหญ่ มึงแม่ เบิ่ง โอ้จักเสียจังได้เอามานี่
เอ้ยตัวนี้ก็บักใหญ่เนาะ
มีแต่ขุดขุดขุดลงมาสิเอาอยู่ในลึกๆสิ นี่ ซับเอาเลยแบบนี้ ซับเอาเลย
นี่ นอนี่ก็บักงาม
คุณอยู่เทิงคุณก็มีอีกมึงแม่
นี่สุดยอดความงามเนาะ เอาไปเห็ดแกงเนาะ แกงใส่ แกงใส่ยังเกาะ เฮ้ยแกงใส่ใบยานางเนาะกับ ปลาแดกหรือว่าบ่ใส่ปลาแดกก็ได้แต่ว่า ถ้าเฮาผิดบ่ใส่ปลาแดกเนาะเฮาจะ เอาไปแกงใส่ แกงใส่ยังวะ
โอ้ โอ้แม่ทุกคน โอ้มันก็ใหญ่ได้นี่ โอ้คัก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  ลาปากละมื้อแรงนี่นะ ไป อ้าว อย่างนี้ดวงใหญ่บ่น่ะ
สุดยอด
ใหญ่ขึ้นบ่โอ้
โคตร โคตรใหญ่ อืม สุดยอดเนาะ ถ้าปอกมันบ่ขาวเนาะปอกให้มันขาวเนี่ย นี่อันแข็งๆตัดทิ่ม
มันจึงบ่นักทง
เออมันจึงบ่นักทง อืม ความงามเนาะ สุดยอด เป็นหนอน้อยเนาะ ภาษาไทยเรียกว่าหนอเล็กครับ มันมันเป็นแบบภูเขาเนาะ ภูเขาภูเขาน้ำเนาะเป็นเป็นมีต้นน้ำเนาะ แบบภูเขาอาเมซอนนะ มื้อนี้เรามาเที่ยวป่าอเมซอนหรือว่าป่าป่านอ คุณ อันนี้อันนี้คือคือต้นงิ้วเนาะต้นงิ้วน้ำ พวกที่ว่ามักลิ้นสู่ลิ้นสาวเป็นต้นใหญ่แล้วเขาจะจะอยู่ในวัดเขาจะเห็นแบบขึ้นต้นไม้แล้วขึ้นเมื่อสุดปลายเนาะ คนบ่ดีขึ้นเมื่อมีดินอยู่ลิ้นสาวลิ้นแฟนกันนะขึ้นมาทางเทิงนกกามันก็ซับเอาคืนบ่ผลคืนบ่ผลก็มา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 ใหญ่ครบเอา มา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 
มาเบิ่งนำกันทุกคน นี่น้ำหนาสนี่พุ่นเห็นบ่ ตรงดวงพุ่นน่ะ
แล้วพ่อได้ปืดเอาเนาะหน่อพวกหน่อพวกนี้นะ ยอดความงามเนาะ อ้ายเสียบๆเลยแมลงเนาะ หาได้กินเองเด้อนี่เด้อ
โอ้คักคัก
นี่เฮามาหอดก้อมไปสร้างไงแล้วเฮาก็ เห็นหน่อไม้สร้างเนาะหน่อไม้สร้างที่ว่ามันทนแล้ว มันทนจากดินแล้ว มันจะกินบ่ได้นะ เอาไปก็มีแต่แกงเนาะ นี่อีกหน่อหนึงนี่อีกเนาะ เป็นหน่อที่ว่ากำลังขุดใหม่ๆเนาะ เอาไว้ใหม่เพื่อน อันนี้เป็นหน่อไม้สร้างที่ว่ามันทนแล้วใหญ่บ่ทุกคน สุดยอดเนาะความใหญ่เนาะ นี่ กับซ้ำหน้าแล้ว สุดยอดความใหญ่ นี่ ใส่ช่วยเนาะนี่ก็ออกอีกเนาะ กำลังออกใหม่
ที่เท่งนี่ก็มีอีกด้วยนี่
เป็นหนอที่กำลังปรุงใหม่ อีกแล้วเนาะ แต่ว่า มันยังบ่แม่นฤดูฝนแท้เนาะมันแบบหน่อนี่แบบ มันออกให้ประชาชนเขากิน แบบ สบายๆแล้วเนาะ เป็นหน่อที่ว่าออกตลอดปีเนาะผู้ใดมันขุดกับมันได้กินเนาะ ยามเดือนห้าฟ้าแรงก็เอาโคนไปต้มกินเนาะ มันออกตลอดเนาะก็ก็ใหม่ออกตลอดแต่ว่าหน่อนี่ปีหนึ่งออกเทื่อหนึง
ทุกคน เบิ่งนี่ ก้อนหินนี่ป้อความใหญ่ความงาม เออ มีหูอยู่นี่อีก มีหูน้ำ น้ำเสาะลงไปป้อ มีหูอยู่ในหันต้นนูเข้าไปอยู่ในฮะ อยู่ป่าอยู่ภูนี่อยู่ดงอยู่ดอยนี่ มีแบบนี้แหละ ธรรมศาสตร์สร้างขึ้น ครับ ออนซ่อน มาเห็นมาเห็นสิละออนซ่อนที่ถอดบานเฮานี่แหละ ไปทางอื่นทางไกลกะกลับมาเห็นมาเห็นนี่ เห็นมาเห็นแบบนี้อยู่ไสกะคิดฮอด ไปไปสอกนอต่อเฮากะ
โว้ มากเนาะมากใหม่เนาะมากใหม่อยู่ในป่า น่าจะเป็นกินนะมากใหม่เนี่ยเพราะเราจะลองขึ้นมาเบิ่งเนาะว่ามากใหม่นั้นจะเป็นกินหรือบ่เป็นกินเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็ได้หน่อมากหลายเนาะ โอ้โห อู้อู้เดี๋ยวเอามัน เมื่อย
สู้สู้
ขับมาต่อหามามันแตกอย่างกัน
มา นี่ได้กินปลากองเทแล้ววันนี้นะ โอ้คัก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  อืม ก้อยแก้วอ่ะ หวานพูด <laughs> มันหวานป่ะ
ท่านผู้ชมเนาะ เขาก็ตอนนี้เขากระไดแล้วเนาะมา จวดจวดเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะได้โยนไป
ทุกคนทุกคนมาเบิ่งมาเบิ่ง เขาได้มากองเมื่อกี้นี่นะ เนี่ยถ้าคืนไปเอามากองเมื่อกี้นี่
เป็นของธรรมศาสตร์เนาะที่ว่า
มากินอยู่เทิงนาพาเทิง
แบบนะอันนี้มันจะแบบส้มแล้วกับ แบบอ่าเขาแบบไทยแบบส้มเปรี้ยวนะกินหวาน ยอด
ครับ
ลองหมดนะพี่น้องนะ อืม อืม อ่า
มันเป็น
สุดยอดสุดยอด อ่าโธ่ อืม หอมเฉียบ อืมคือน้ำลายเลยหวานหวานเลย
ส้ม อืม
หวานคือแบบมะกอกเนาะ
อืม มันก็เปรี้ยว
อืม
อืม
ยอดยอด
ครับครับครับ
อยู่ในป่าเนาะ
โอ้กินน้ำหวานเนี่ย
ข้าวขาดน้ำขาดในก็กินได้เนาะคือน้ำลายตั้งน้ำ
อยู่ใช่น้ำ
มันคือแล้วมันหวาน สุดยอดความเสียบ
ลองเบิ่งดู
ลองบ่
กินน้ำ
ตากล้องลองบ่ตากล้องกินบ่เสียบได้ตากล้องก็คือน้ำลายนะมันเนาะ สุดยอดความเสียบ อ่าพวกเฮาก็มาฮอดจุดนี้ก็มาฮอด บอนเครื่องกลางผู้เนาะก็ยังบ่ถึงยอดผู้เทื่อแต่ว่าวันนี้มันจุดเฮาพักผ่อนกินกินส้มเนาะพักผ่อนเมื่อยได้ไปหาหน่อใหม่ก็เมื่อยอันนั้นก็ทาง ที่เฮาลุกอยู่บ้านมาเนาะอันนั้นก็เป็นสถานที่เมืองหุ่นของพวกเฮาเนาะออกจากอยู่บ้านมาก็ประมาณ อ่าหกเจ็ดลักเนาะก็มาฮอดป่าไผ่ป่าหน่อใหม่ที่ว่าพวกเฮากินหั่นแหละแซ่บๆต้นหน่อเนาะที่ว่าหน่อ ที่ยังบ่ออกผลจากดินเนาะเฮาจะเบิ่งตามตามันเนาะ ตามันจะเป็นแบบนี้เนาะ ตามันเป็นทางนี้เนาะเฮาเอิ้นว่าตามันตาต้นไม้เนาะแล้วเฮาก็จะมาเบิ่งตามตามันลงมาลงมาซื่อแบบนี้ แต่ดินมันจะแตกคาแบบนี้เนาะมันจะอยู่ใน มองนี้ถ้าว่ามีบ่มีเฮาก็ติดตามเบิ่งเนาะ ว่าเฮาขุดสิเห็นหรือบ่เห็น
มันถึกมันหรอบ่
บ่แม่นนะบ่แม่นนะ
โอ้
โอ้ มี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 แท้ มันติดกับว่ามันหักไหมเดี๋ยวนี้มันมันหักไหม เจ้าของแท้ละ มันอยู่ลึกๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
นอดงเล็กๆแบบนี้กินได้ได้ทุกคน
กินได้เลยเนาะ
สิพาทุกคนมากินมาชิมลองเบิ่ง
ความงามโอ้
โอ้คัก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 
ความคัก
โอ้
สุดยอดความงาม
ขาวโซนเลย โอ้คักคักคัก
หักโซนเลยโอ้
โอ
โอ้
้
ดวงไปหน่อยนะพี่น้องเนาะ
โอ้ มันเป็นดงหน่อยๆเด้อโอ้
จริงนะเราจะตัดเอาขาอ่อนเอาขาอ่อนนี้ลงไปเนาะ โอ้ยสุดยอด บางทีถ้ามีสุกจะได้ช่องร่วงแบบนี้ สุดยอดความงาม กินได้เลยนะพี่น้องเนาะ
เอามีดไป
อืม อ๋อน่าเสียบเลย โอ้ยคักๆพี่น้อง อืม
แบบนี้คือว่ากินได้แบบนี้
กินได้เลยเนาะแบบนี้เนาะ
มือมือนี้ตำเจียวมาคักแน่เลย
สิมาลองกินเนาะ
สิมันลองซีมเบิ่งว่ามันสิแซ่บส่ำใด
มันสีหวานทำได้เนาะพี่น้องเนาะ
เอา ไปเลย
อันนี้ก็คือแจ่วซีฟู้ดเนาะแบบแจ่วขิงเนาะ อ้ายลองดู อืม สุดยอด อืม
คักบ่
อืม อืม
โอ้
อ่ะลอง เนื้อทุกอย่าง
ลองมึงดู
อืม อืม
อืมหวานขึ้นอย่างมะพร้าวเลย คัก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  อืม แบบนี้แหละหาอะไรกินเลยของแท้ละ
หาได้กินเลยของพี่น้อง มาพี่น้องมาเด้อ อืม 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 นี่หลังจาก
วัตถุดิบจากธรรมชาติคือคำว่า
วันนี้จากธรรมชาติ นอกไปสร้างเด้อกินดิบก็ได้หวาน อืม
แต่เสียดายมัน
อืม
ขึ้นพูดเลยหนึ่ง อืม
กินได้เลยเนาะพี่น้อง สุดยอดความแซ่บ
หวานคือต้มสุกเลย
อืม
อืม
สุดยอดความแซ่บ สุดยอดเว้ย อืม ว้า
อืม
อืม
จบจบเลย คัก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 
ว้าย ใหญ่ปุกๆเลยยา
มา ติดใจติดใจติดใจ
เนาะ
นี่โอ้คมคัก
แซ่บ
อืม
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 แซ่บป่ะสุดยอดเนาะหวานป่ะ ใบเรือเลยความหวานของมัน
อยู่ปลายมันก็ยังหวานอยู่
สุดยอด
อืม
มาเด้อมาเด้อทุกคน
อืม
สุดยอด
มา
อืม สามเลยสามเลย อืมครับ ยังหวานๆอยู่บ่ เฮ้ยปอกให้ นี่ต้องปอกแบบนี้กินหน่อแบบนี้ปอกเออ
อืม
เออ
เพชรแจ่วอีแม่จำเพชรโผ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืมใบเรือเลย
เนาะ ซ้
ยั่วๆเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอด อืม
ำอ่า คัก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 
กูน้ำแจ่วกดเทเลย อืมหมดแล้ว
เอาคลิปหน้ามื้อนี้เฮากะ มีได้ซ้ำนี่แหละ บ่ได้ไล่ บ่ได้ไล่กะ
เต็มท้องแล้ว
เต็มถุงแล้วเด้นี่
จะได้พาพี่น้องกลับบ้านละ
ไป กลับไปบ้านเฮาบัดนี้บายขอบใจหลายๆครับสมาฟัง
อ่าถ้ามาก็กดไลค์ถ้าใส่ถ้าถึกใจก็กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลืม Subscribe เด้อ
ลา
บาย